ตอนนี้หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานนำเสนอ หมูปิ้งไม้กลม เจ๊ปานใช้หมูสับทำนะคะเพื่อนๆ ทำง่ายน่าทานมากๆ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันค่ะ เตรียมสามเกลอก่อนนะคะ ประกอบไปด้วยรากผักชี พริกไทยแล้วก็กระเทียม จะมาปรุงรสกันก่อนนะคะ เริ่มจากหมูสับติดมัน เจ๊ปานใช้ประมาณครึ่งโลนะคะ หมูสับ แล้วก็สามเกลอที่เราตำเรียบร้อยใส่ลงไปเลย ซอสปรุงรส น้ำมันหอย นมข้นจืด ซีอิ๊วขาว น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนพูนๆ แป้งมันสองช้อน คลุกเคล้าทุกอย่างให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ คลุกเคล้าจนเนื้อเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็คนนวดแบบนี้ให้เหนียวหนึบประมาณอีกสักสิบนาที จะใช้เป็นนวดมือหรือว่าใช้เป็นทัพพีแบบเจ๊ปาน แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะแรปพลาสติกใสเอาไว้นะคะ แล้วเก็บไว้ในตู้เย็นแช่ไว้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะเราจะแช่ไม้สำหรับเสียบปิ้งไว้ในน้ำก่อนนะคะ เพื่อเวลาที่เราปิ้งเนี่ยไม้จะได้ไม่ไหม้ มันจะได้มีความชื้น ตอนนี้หมูที่เราหมักก็ใช้ได้แล้วนะคะ เราจะเริ่มปั้นหมูเสียบไม้นะคะ ก่อนอื่นเลยเจ๊ปานขอใช้มือนะคะ ทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็เอามือชุบน้ำให้หมาดๆ เพื่อที่จะไม่ให้หมูติดมือนะคะ นำหมูขึ้นมา แล้วก็ค่อยๆโปะลงไปในไม้ค่ะ ปริมาณขนาดตามชอบเลยนะคะ ให้เป็นก้อนกลม แบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทำทานเอง ไม้โตๆเลยนะคะ อันนี้ครึ่งโลก็ว่าได้เยอะเลย ได้เวลามาปิ้งนะคะ เจ๊ปานปิ้งในกระทะเอามาจี่ จี่ไฟในกระทะนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเตาปิ้งหรือว่าเตาอบใช้ได้หมดนะคะ หม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้ ทาน้ำมันในกระทะให้มันลื่นๆก่อนนะคะ แล้วก็เอาหมูลงวางเลย ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ค่อยๆกลับด้านทีละมุม น้ำมันเขาก็เริ่มจะออกมานะคะ เราก็ค่อยๆกลับแล้วก็ทากะทิไป เพิ่มความหอมมัน ตอนนี้หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ ทำง่ายๆต่อยอดทำขายได้เลยนะคะเพื่อนๆ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อื้อหือ อร่อยมาก ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆ อร่อยมากๆค่ะ ขอตัวไปทานก่อนนะคะเพื่อนๆ ลองทำดูนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ